พี่น้องล่าสุดเกิดยังขึ้นเพจดังออกมาเคลื่อนไหวยอมแล้วยอมแล้วยอมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วอ่ะจังใดจังหวะจังสันนะพี่น้องเนาะแต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมให้คำผานสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คน
ครับ
มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาผานคนโกสุริโยบ้านทามีแตะโกไปหน้าโกไปหน้าอีหลีพี่น้อง
อ่อนซ่อนความโก่พญาคำผานเอาจังใดจังหวะจังสันล่าสุดพี่น้องหมอลำสตอรี่เพจดังพญาคำผานออกมาเคลื่อนไหวถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงยอมความมหาชนของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพิ่นว่า
อืม อืม
แล้วก็มีการโพสต์รูปภาพน่าจะเป็นงานที่อนุสาวรีย์บนิพญาผานน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในเสื้อสีขาวพี่น้องนี่ล่ะขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีเนาะFC แฟนคลับนี่โอ้ยนี่ล่ะคำว่ามหาชนพญาผาน
อืม
คำว่ามหาชนคือคนจำนวนมากคนส่วนมากว่าซันเถาะให้การยอมรับไปทำการแสดงอยู่หมองได้ก็ตามสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกว่า FC แฟนคลับไปให้กำลังใจล้นขอบเวทีทุกสนามทุกเวทีอีหลีพญาผานเป็นจังใด
ครับ อืมโอ้ยสุดยอด
ถึงแม้ว่าช่วงนี้พี่น้องเนาะสิเจอกับเหตุการณ์บ้านเมืองหลายๆอันหลายๆแนวพญาผานแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จังใดล่ะคือว่ายืนหนึ่งในใจของ
อืม
FC แฟนคลับอีหลี FC แฟนคลับไปรอให้กำลังใจผุนแต่ละคนพญาผาน
อืม
บ่ได้ไปให้กำลังใจซื่อๆเด้ถือโทรศัพท์จังซี่แม่อันนี้เป็นงานย่ามกลางเว้นพี่น้องที่หมอลำสตอรี่เพิ่นเอาลงมาให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งเนาะเป็นจังใดบาดที่นี่ FC แฟนคลับเขามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันพญาผาน
อืม
น่ารักเพิ่นว่า
อืม
คนสวยน่ารักที่สุดเพิ่นว่า
ยืนหนึ่ง
เป็นจังใดยืนหนึ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อืม
สุดยอดอีหลีเป็นจังใดพญาผาน
ครับ ถ้าเว้าเรื่องวงการหมอร้องหมอลำตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะก็คือ ต้องคนนี้เลย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อืม
บ่ได้เว้าเกินจริงพี่น้องบ่แม่นอวยกันจนว่าบ่มึนหูมึนตา แต่ว่าหลายๆ ภาพหลายๆ เหตุการณ์เป็นเครื่องพิสูจน์ได้เป็นอย่างดีว่า นี่คือศิลปินมหาชน
อืม
บ่ว่าสิเป็นรางวัลหรือว่าการโหวตต้องมีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงติดตลอด
อืม
เนาะพี่น้องเนาะเอ้า
รางวัลล่าสุดก็คือรางวัลดาวเมขลาปี 2568 เนาะพี่น้องเนาะหมอลำหญิงมหาชนติดไฟคำพาน
อืม ครับ
ไม่เกินจริงพี่น้องขนาดว่าสำหรับรางวัลดาวเมขลาเฮาสิเห็นว่า FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวอีหยังมากมายเด้แม่นบ่แต่อุ๋งอิ๋งก็ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะได้รางวัลนี้มาว่าซั่นเถาะอ่ะ
ครับ อืม อืม ครับผม
ก็สุดยอดอีหลีหลายๆคนเสียดายที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ่ได้ไปรับรางวัลมื้อนั้นไผพานแต่ว่าก็บ่เป็นหยังหลายๆคนก็เข้าใจเนาะด้วยภารกิจหน้าที่งานเพิ่นรับไว้แล้วจังซี่แม่ไผพาน
อืม ครับผม
เวลาตรงกันสิปลีกตัวไปจังซี่ก็สิจังใดล่ะ
มัน
จังเน็ตมันก็บ่ทัน
บ่ทันแล้วก็สิเฮ็ดให้เสียงานนำ
ก็ต้องเข้าใจเพิ่นนำ ค่ะ
เนาะพี่น้องเนาะเข้าใจผู้บริหารเข้าใจอันนี้ตรงกันเด้อพี่น้องเด้อก็คือเพิ่นประกาศมาตุ้มก็คือ มันไม่ได้มีการอหย่างนัดแนะกันไว้ล่วงหน้านะพี่น้องมันจอจัน
บ่ได้แพลนงานไว้ก่อน
แล้วก็งานนี่ก็คือเพิ่นวางโปรแกรมไว้แล้ว ซึ่งสถานที่มันก็บ่ได้อยู่ใกล้กัน แล้วการไปรับรางวัลบ่แม่นว่าสิไป อันขึ้นสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้พี่น้องบ่แม่นว่าไปฮอดปุ๊บปั๊บรับกลับเลยจังซี่บ่แม่นเพิ่นก็มีพิธีการของเพิ่นเนาะอ่ะว่ากันไปพี่น้อง
นี่
แล้วตอนนี้เนาะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้อง ศิลปินดังๆ ใต้ฟ้าเมืองไทยเว้าเป็นเสียงเดียวกัน
ว่าจังได
นางละ กระแสสุดยอดแล้ว ศิลปินที่มีกระแส ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ว่าศิลปินที่มีกระแสแล้วกระแสไม่ตกกระแสยังแรงต่อเนื่อง ติดต่อกัน 2 ปี 3 ปีนี่ นี่ถือว่าเป็นเรื่องแปลกพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิเห็นว่าเวลาศิลปิน ปล่อยซิงเกิลหรือว่าหยังก็ตามพี่น้องกระแสถ้าเพลงใดแบบว่าไปโดนใจ FC แฟนคลับเนาะเพลง100 ล้าน 200 ล้านจังซี่ปึ๊บปั๊บขึ้นมากระแสมาปึ๊บปั๊บ คนเฮาก็เห็นกันหลายฮู้จักกันหลาย แต่ว่าพอตั้งแต่กระแสเพลงเงียบไป ชื่อของศิลปินก็ค่อยๆเงียบค่อยๆหายไปนำแต่สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งก็ยังเสมอต้นเสมอปลายดังจังไดเป็นจังไดก็ดังอยู่จังซี่ล่ะพี่น้อง
มีหลาย ๆ คลิปหลาย ๆ ภาพเนาะพี่น้องเนาะเป็นประจักษ์พยานอย่างชัดเจนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลาย ๆ คนบอกว่าเดี๋ยวกระแสกระตกเดี๋ยวกระแสกระตก กระแสตกนี่ตั้งแต่ ปีแรก ๆ ที่น้องมาขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแม่นบ่เดี๋ยวอีกหน่อยกระแสก็ตกเนาะพี่น้องเนาะคำว่ากระแสตก มันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติดอกแพ้ผาน
แม่น
แม่นบ่สิว่าไปแล้วบ่มีผู้ใดที่ว่าสิ
อยู่ค้ำฟ้า
อยู่ค้ำฟ้าได้แต่สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตอนนี้จากวันนั้นถึงวันนี้ผ่านมาหลายปีแล้วพี่น้องยังเป็น นี่แหละเป็นที่ยอมรับของ FC แฟนคลับส่วนใหญ่ว่าซั่นเถาะยังเป็นศิลปินมหาชนที่หลาย ๆ คนให้การยอมรับเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเป็นจังไดกำลังใจ ทุกสนามอีหลีสำหรับ FC แฟนคลับ ไปหม่องได้ก็ตามให้คำผานยามกลางเว้นยามกลางคืน FC แฟนคลับก็ไปรอให้กำลังใจคือเก่า แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือความเหนียวแน่นของ FC พ่อ FC แม่พยาพานแม่นบ่ที่ติดตามลูกให้กำลังใจลูกตลอดจังสี่ไหมหาหน่อยเด้อพยาพาน
แล้วอุ๋งอิ๋งนี่สร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการหมอลองหมอลำ หลายเรื่องต่อหลายเรื่องพี่น้องบ่ว่าสิเป็น น่าจะเป็นหมอลำสาว คนแรก ที่ได้มาลัย หลายขนาดนี้ ตอนนี้ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่ คือมาลัยขึ้นเดียว4 ล้านกว่าจังสิแหม่ อันนี้ก็ต้องยอมรับพี่น้องแล้วก็เป็นศิลปินที่ทำให้มี สายข่าวยูทูบเบอร์ เกิดขึ้น เยอะที่สุด คือเป็นดอกเห็ดเลยคือปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บขึ้นมานี่เขาสิเห็นว่าแอปแดงนี่คือพุ่งเลยมันเถอะ จากคนที่ไม่เคยหันมาจับโซเชียลก็หันมาจับโซเชียล
สิเห็นว่าสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกว่าจังได๋ไผผาน มาฟื้นเนาะมาฟื้นเขาเอิ้นว่าอีหยัง
พลิกฟื้นกระแสของหมอร้องหมอลำ
พลิกฟื้นกระแสของหมอลำเฮาสิเห็นเบิ่งจากสายของยูทูบเบอร์นี่ล่ะบางคนบางช่องเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้มาจากสายหมอลำตั้งแต่เริ่มแรกมาจากสายอื่นก็เยอะแยะจังซี่แหมแต่ว่าบัดที่นี่มาเห็นคือจังสายหมอลำเฮ็ดข่าวน้องอุ๋งอิ๋งแล้วโอ้ยอดวิวคือขึ้นแท้บางคนหันกลับมาเฮ็ดสายเปลี่ยนมาเป็นสายหมอลำก็หลายช่องนำกัน
กระแสปังเด้ ครับผม
แม่นบ่เอาเป็นจังไดสรุปก็คือตอนนี้กระแสของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงยังแรงอย่างต่อเนื่องแม่นบ่ให้พานนี่ล่ะคำว่าศิลปินมหาชนเนาะเป็นหยังเพจดังเพิ่นจังได้ออกมาว่าจังซี่ยอมความมหาชนของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างบ่ต้องอธิบายด้วยคำเว้าบ่ต้องอธิบายด้วยตัวหนังสือก็คือให้ดูภาพเลยพ่อใหญ่ผาน
เป็นตัวประกอบเลยที
เป็นตัวประกอบเลยว่าซั่นเถาะเอา
ครับ แล้วเป็นหมอลำสาวพี่น้องเป็นหมอลำ ที่มีชุดหลายที่สุดในเมืองไทยสไปคันเว้าเรื่องหมอลำนี่ ก็เข้าใจอยู่บางคนก็มี10ชุด20ชุดนี่ก็หลายแล้วเด้แต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่าสว่า100ชุดพี่น้องอย่าว่า อันศิลปิน สาวน้อย100ชุดบ่แม่น100พี่น้องเกิน
เกินแล้ว
100แล้วก็เป็นศิลปินที่ FC แฟนคลับ จับตาตลอด ตัวเลขที่เกี่ยวกันกับน้องนี่ มักสิให้โชคให้ลาภ FC แฟนคลับจนกลายเป็นที่มาของฉายาต่างๆนานาที่มีฉายาแต่งตั้งกันขึ้นมานี่บ่แม่นว่าได้มาแบบล่มๆแรงๆเลยพี่น้องมันมีที่มา คือเจ้าแม่อุ๋งอิ๋งลิงน้อยจังสิ นี่แหละเป็นที่มาเป็นอย่างจังเอิ้นเจ้าแม่เจ้าแม่เพราะว่าตัวเลขที่เกี่ยวของกับน้อง บ่ว่าสิสั่งน้ำหนักแบ่งนั่นแบ่งนี่อีหยังน้องจับนั่นจับนี่ ตัวเลข มักจะไปตรงกับการออกฉลากกินแบ่งรัฐบาลเสมอ อีหลี
สุดยอด
50เป็นตัวยืนยันล่าสุดนี่ละอ่ะจังสันพี่น้องนี่คือความมหัศจรรย์ของ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงยังใส่คำว่ามหัศจรรย์อยู่เด้ ถึงตอนนี้ก็ได้สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนกระจากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ FC แฟนคลับมีความคิดเห็นจังใดคอมเมนต์เข้ามาเว้ามาจากันพี่น้องสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนจากลาจากพี่น้องไปแล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ